โซ so, สวัสดีครับ g ูดอาร b e n นตสวัสดีครับวันนี้วันนึกก่อนวันนี้วันอังคารนะครับดิ e นสตาร์วันนี้วันที่สกาละฮ้ยเ e ออ e สเดอร์29เม r z 2022นะครับ2,022แล้วเย็นวันนี้นะครับครูมีมาหนึ่งหน้านะครับจะมาพูดคุยแล้วก็จะมา ทำตัวอย่างของการฝึกการอ่านประโยคนะครับวันนี้มีหนึ่งหน้าแล้วก็มีแค่สามประโยคนะครับไม่พูดพร่ำม์ทำเพลงนะครับเราไปดูกันเลยว่าครูมีอะไรมาฝากกันสำหรับวันนี้นะครับโซวันนี้มีสามประโยคนะครับประโยคที่หนึ่งสองสามเท่าที่เห็นเลยนะครับแล้วก็ครูก็จะไฮไลท์สีเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าสีที่ไฮไลท์เอาไว้เอาไว้ทำอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้พวกเราไปลองฝึกกันดูนะครับสำหรับคนที่อยากจะพูดภาษาเย utsch ให้คล่องๆนะครับ แล้วก็หลักการก็มีอยู่ไม่ยากนะครับดูลูกศรดูอะไรกันไว้คร่าวๆนะครับเราไปเริ่มกันที่ประโยคที่หนึ่งเลยครับประโยคบนสุดครับผมประโยคบนสุด m i n e s t a d t h i ß s t Stuttgart ประโยคนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับมีองค์ประกอบแค่3ส่วนเท่านั้นส่วนที่หนึ่งเป็นประธานของประโยคก็คือ m i n e s t a d t m i n e s t a d t ส่วนที่สองเป็น verb นะครับคือคำว่า h e i h e s t h i s t นะครับ ตัวเทตัวสุดท้ายเป็นการผันนะครับหมายเล็กสองเป็น verb นะครับ position number z หรือว่า an der zweiten Position นะครับเวลาเราเรียนกันอยู่ที่ in Deutschland in der Schweiz in Österreich นะครับครูเล่ r ก็ order l e h r e r i n ียนะครับครูที่สอนภาษาดัชของเราก็จะทับศัพท์ไปเลยว่า an der zweiten Position muss e i n verb stehen นะครับหรือว่า das Verb muss an der zweiten Position stehen เรียนกันไนต่อนะครับ คำกริยาจะต้องอยู่ตำแหน่งที่สองนะครับแล้วก็ต้องผันตามประธานในที่นี้ก็คือผันตามคำว่าไม่น s ดสตัดไ i n นั s t a ั t นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าคำว่า heist มาจากคำว่า h e i เ e n ซึ่งแปลว่ามีชื่อว่านะครับไ i n นะแปลว่าของฉันนะครับเป็นคำที่อยู่ในช่องที่สี่ของเอกมิชเมียไม้นะครับ ich เอกมิชเมียไนะฉันเป็นประธานคือ ich แล้วก็ mich คือฉันที่เป็นกรรมตรงเวลาโดนกระทํา นะครับส่วนเมียเป็น DATIVE เป็นคำรองนะครับส่วนคำนี้นะครับหมาเนร์เป็นคำที่อยู่ในช่องที่4คํคำที่แสดงความเป็นเจ้าของนะครับทำหน้าที่ g e n ก t i v e นั่นเองแปลว่าของฉันแต่มีคำว่าไมเนร์มี A ตัวสุดท้ายก่อนจะขึ้นคำว่าสตั t ซึ่งเป็นคำนามแปลว่าซิตี้หรือแปลว่าเมืองนั่นเองนะครับก็จะแปลว่าเมืองของฉันเนื่องจากว่าคำว่าสตั t เกิดมาเป็นเพศดีนะดีสตั และในคําว่าดีสกดว่า DEA e, e, นะครับแล้วก็มี A ลงท้ายนั่นคือเอกลักษณ์ของคำนามเพศหญิงก็เลยเป็นที่มาพูดว่า m i n o r s t a d t heist คำว่า heist ก็ผันตามคําว่า m i n o r s t a d t เพราะคําว่า m i n o r s t a d t เทียบเท่ากับประธานคือในบรรทัด RCS นั่นนั่นก็คือคําว่า C ที่เป็น Singular นั่นเองนะครับ C เอกพ start, อ c, นะครับ D s t a d t มีค่าเท่ากับ C คลายนะครับก็ผันตัด a, เ,อเองเติมเทายเป็น heist แล้วก็บอกชื่อเมืองไปเลยในที่นี้กูยกตัวอย่างมาเป็น Stuttgart s t u t t g a r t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  ๊ t การ์อ่ะเวลาเราจะออกเสียงประโยคนี้นะครับ minus stuttgart St นะครับสังเกตว่าคำใดก็ตามที่ลงท้ายด้วยเทแบบที่ไม่มีสระเลยนะสุดท้ายเลยอย่างเช่นคำว่า s t u a d t ลงท้ายด้วยเทนะครับตำแหน่งที่2 heist ก็ลงท้ายด้วยเทแล้วก็ชื่อเมือง Stuttgart ก็ลงท้ายด้วยเทเช่นเดียวกัน นะครับเราจะออกเสียงตัวเทเป็นึนะครับคล้ายๆทอนหารสระอึนะครับเป็นทึแต่เราไม่ออกเป็นคําเป็นสระอึออกเสียงเป็นลมึอย่างนี้นะครับลองทําดู start highest Stuttgart start highest Stuttgart st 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 นะครับคราวนี้คําว่า h i g h t มีเสียงเอสเซตตัวนั้นไม่ใช่ตัวเบนะเป็นตัวเอสเซตมีค่าเท่ากับเอสสองตัวหรือ double s นะครับ hi ai เป็นสระไอออกเสียงไฮธรรมดาหอยลูกสระไอ hi เอสเซก็ออกเสียงเอสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นคําว่าไฮส์ในลำดับที่2นะครับที่เป็นไฮไลท์สีส้มนะครับต้องออกเสียงลม2จังหวะคือสต์สต์นะครับได้เป็นไฮส์ต์ไฮส์ต์นะครับมไนเนอร์ชตัดไฮส์ต์ชตุกกาดทีนี้คําว่าชตุกการ์ตตัว S ที่อยู่ด้านหน้าที่เขียนด้วยตัวใหญ่นะครับเอสโครสและตามด้วยตัวเทนะครับจําเอาไว้เลยว่า S ที่ตามด้วยเทนะครับเราจะออกเสียงเป็น S อสเซห์เอสเซห์นะครับในภาษาดัตช์เหมือนกับข้อที่1เลยนะครับ เหมือนกับในตำแหน่งที่หนึ่งเลยคือ minus s t a t s t สเกออกเสียงเป็นชเช่นเดียวกัน minus h t ั t อย่างนี้เลยนะครับ h i s t e s t u t ดกัดนะครับคำว่า s t u t g a r t นะครับจะออกเสียงมัน t u t g a r t เป็นทอทหาร Tut หรือจะออกเสียงมันตัวตเป็นตเต่าเป็น Stuttgart อันนี้ก็ได้นะครับครูก็เท่าที่สังเกตเห็นก็มีทั้งสองรูปแบบนะครับช t g a r t s t a t t นะครับปกติแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่อเต่าได้เช่นเดียวกันนะจะคิดว่าเดี๋ยวจะหาว่าในภาษาดอชไม่มีต่อเต่าเลยก็มีบ้างนะครับแต่ถ้าตัวเทรโดเนี่จะเป็นทอทหานแน่นอนนะครับ Also m e i n e อร t ชตัดเฮ t ต์สต t การ์เวลาเวลาเราซ้อมเราก็พูดแบบนี้นครับ meine ร์ชต er ัทีนี้คำว่า m e i n e ลงท้ด้วยเอนะครับออกเสียงเออะนะครับถ้าเออยู่ด้านหน้าจะออกเสียงเป็นสระเอแต่ถ้าเออยู่หลังสุดอย่างเช่นคำว่า m e i n e จะออกเสียงเป็นเอะจะเป็นเสียงสั้นนะครับหรือเป็นเสียงสระเ e อ่นั่นเองนะครับ m e i n e s t a d t h e i ß t Stuttgart จบไปแล้วสลับประ,ะ,ประโยคที่หนึ่งบนสุดเลยนะครับสมมติถ้าเราจะเปลี่ยน Stuttgart เป็นเมืองอื่นสมมันถเราไม่ได้อยู่ Stuttgart เราอยากจะบอกว่าเมืองของฉันชื่อว่า Munich อย่างเงี้ยนะครับ Munich คือ München นะครับเราก็พูดได้ m e i n e s t a d t h e i ß t München m ü n c h e n m e i n e s t a d t h e i ß t Berlin m e i n e s t a d t h e i ß t Salzgitter m e i n e s t a d t h e i ß t ค่าเชื่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ใส่ชื่อมันได้เลยนะครับประโยคที่2ประโยคที่2ครูเพิ่มนะครับลูกศรเอาไว้นะครับเพราะว่าอยากจะให้เปรียบเทียบกับประโยคที่3อยู่ด้านล่างนะครับประโยคที่2นะครับมีรายละเอียดทั้งหมด5ก้อนนะครับก็คือ5 5ตัวนะครับว่ามันทําหน้าที่อะไรบ้าง1นะครับคําว่ามอร์แกนเป็นก้อนเวลานะครับบอกให้รู้ว่าเป็นพรุ่งนี้นะครับก้อนเวลาเป็นเทมพอร์เรลเอเจนซ์ ออกเสียงธรรมดาเลยโอก็ o แต่นี้พอโอตามด้วยแอออกเสียงว่าอนะครับ m o a r ก็เป็น mor g a n ก็เกน mor gen อร์ More again. More again. เกนแปลว่า tomorrow แปลว่าพรุ่งนี้นะครับแต่ถ้าอัมมอร์เกนแปลว่าตอนเช้านะครับเขียนเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าตอนเช้าจะมีคําเชื่อมคืออัมนะครับส่วนคําว่า mor gen ที่แปลว่าพรุ่งนี้จะไม่มีคําเชื่อมนะครับ mor gen far gen via หนึ่งสองสามก็จะเป็น mor gen far gen via นะครับ ve air ก็ออกเสียงว่าวี แอรทีนี้พอทำเร็วเร็วก็จะกลายเป็น VR V อสุดท้ายเป็นพยางค์เดียวเป็น v ว er. ซึ่งแปลว่าวพวกเราเป็นหนึ่งในก้าประธานนะครับฟ a าเกก็ผ่านตามเวีนะครับสองผ่านตาม3เพราะตำแหน่งที่2เป็น V วนั่นเองนะครับ m ม r g e n ฟ้าเกนเวมีค่าเท่ากับ v วียฟ้าเกนหมอนะครับก็ลองสลับกันดูนะครับหกับ3ประธานสามารถสลับกับเวลาได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติทั่วไปเลยนะครับมอเกนฟ้าเกนเวียทีนี้ตำแหน่งที่4บอกให้รู้ว่า วีฟ้ากันเบียว่าพวกเราไปอย่างไรนะครับคำตอบก็คือ mit dem zug mit dem zug z ้ g Zug นะครับออกเสียงคล้ายๆจะพูดว่า z ู g กอกกไกส่สะดือครับก็ไม่พูดกอไกสอ่สะดือเป็นคำแต่ก็พอพูดว่าสูกสูกเบาๆนะครับ so mit dem Zug m i t mit mit มิดก็คือด้วยนะครับหรือว่าโดยนะครับโดยสารรถไฟไปนะครับ mit ก็เหมือนกับ t ต t ด g a r t h e i ต t แล้วก็ t a d t นะครับลงท้ายด้วยเออกเสียง อันนี้จากบรรทัดบนนะครับพอมาบรรทัดกลาง m i t ก็ mid แล้วค่อยพูดว่า dem ปากปิดเลยนะครับตัว m d a m dem แล้วก็ Zug so ok. mid dem Zug so ok. mid dem Zug so ok. นะครับ morgen fahren wir mid dem Zug so ok. สุดท้ายไปไหนวินคําตอบคือ nach Berlin nach Berlin Berlin พูดง่ายมากเลย b a r ก็แบนะครับ a กับ air ถ้าอยู่ด้านหน้านะครับจะออกเสียงว่า air มือนกับแอร์ที่แปลว่าเขาผู้ชายหนึ่งคนนะครับแต่ถ้าอยู่หลังสุดอย่างเช่นคําว่า, number, านุ่มเงี้ยจะเป็นเออเออแบบที่ไม่ใช่เสียงขาดนะครับเป็นเอเอเออนะครับนุมเอจะไม่พูดว่านุ่มเอจะเป็นนุมเอนะครับอ่ากลับมาที่กรุงเบอร์ลินนะครับคนไทยเรียกเบอร์ลินนะครับแต่ว่าภาษาตุรกีเรียกว่า Berlin. Berlin, นะ a, a, ha, เบอร์ลินเบอร์ลินนะครับนาเบอร์ลินแอนอารนาเซฮาเป็นลมคนะครับนาคนาคนะครับมีลมเซฮา มาด้วยนะครับไม่ได้ขาดสะบั้นนะครับไม่เป็นนักแต่เป็นนักนะครับแปลว่าไปอย่างเวลาเราเดินทางไปเมืองไหนจะเป็นนักเขียนด้วยตัวเล็กแล้วก็ตามด้วยชื่อเมืองอย่างเช่นถ้า,ถ,าถ้าไม่ไปนักเบอร์ลินไม่ไปเบอร์ลินไปสตุทการ์ดแล้วก็พูดว่า morgen fahren wir mit dem Zug nach Stuttgart morgen fahren wir mit dem Zug nach Frankfurt ไปแฟรงก์เฟิร์ตครับหรือว่าไปอีกประเทศหนึ่งเลยนะครับอย่างเช่น morgen fahren wir mit dem Zug nach วีนนะครับไปกรุงเวียนานาซะเลยนะครับไปออสเตรียประเทศออสเตรียอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ลูกศรเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาเพราะฉะนั้นคําว่านากเบอร์ลินจะต้องมดุดนั่นก็คือเสียงต้องต่านะครับคนฟังฟังแล้วปุ๊บประโยคจบนะครับไม่มีคําถามไม่ต้องระวังว่ามีประโยคตามมาอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าเจอคอมม่าถ้าเป็นเครื่องหมายจุลภาคส่วนใหญ่จะเสียงสูงหรือว่าถ้าเป็นเครื่องหมายคําถามฟาเกสไเอนนะครับเครื่องหมายคําถามอย่างเช่นประโยคที่3ด้านล่างเนี่ยจะขึ้นต้น อ่าไม่ใช่ขึ้นตนจะลงท้ายเสียงของประโยคเป็นเสียงสูงนะครับอันนี้เป็นพุ่งเป็นจุด Full Stop ธรรมดานะครับเพราะฉันออกเสียงต่ำนะครับ Morgen fahren wir mit dem Zug nach Berlin Morgen fahren wir mit dem Zug nach Berlin ถ้าอยากจะเอาประธานขึ้นต้นนะครับสมมุติไม่ชินก็จะเป็น Wir fahren morgen mit dem Zug nach Berlin นะครับ morgen ก็ยังเป็น morgen อ,อยู่แต่ถ้า morgen ม,มาอยู่ตำแหน่งที่3จะต้องเขียนด้วยตัวเล็กนะครับคลโอเค Also จังหวะก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับถ้าใครพึ่งเรียนนะครับก็ลองดูสีฟ้าแล้วก็หายใจสีเหลืองแล้วก็หายใจแล้วค่อยจบที่คำว,ว่าน ach เบอร์ลินเช่นนี้นะครับ m o r g e n f a h r e n w i r m i ี d e ิ Zug n a c ูก e r l i n นะครับแล้วค่อยรวบนะครับฟ้ากับเหลืองพร้อมกันก็เป็น m o r g e n f a h r e n wir m i ี d e m z u ดิมูกาฮเบรสุดท้ายพอเก่งแล้วก็จะปึ๊ดเดียวเลยนะครับแต่ว่าต้องมุดประโยคเป็นเสียงต่ำตอนจบนะครับได้เป็น Morgen fahren wir mit dem Zug nach Berlin. So, อโประโยชน์ที่สามด้านล่างสุดเลยนะครับสีเขียวสีชมพู ool, แล้วก็สีเขียวนะครับ g r ü n เอ่อสีชมพูเรียกว่าอะไรนะ Pink Rosa นะเอ่อแล้วก็ g r ü n นะครับเขียวชมพูเขียวอ่ามีทั้งหมดสี่ก้อนก้อนที่หนึ่งเป็นแวบเลยนะครับคือคำว่าฟ้าเกณแปลว่าขับรถหรือแปลว่าโดยสารหรือว่าเดินทางนะครับถ้าเราขับรถเองเราเป็นผู้ขับเราเป็นฟ้าก ก็คือแปลว่าขับรถนะครับแต่ถ้าเรานั่งรถสาธารณะหรือว่ามีเพื่อนขับให้นั่งนะครับก็จะแปลว่านั่งรถไปถ้านั่งขับนั่งรถยนต์ก็คือนั่งรถยนต์ไปถ้านั่งรถไฟก็คือนั่งรถไฟไปนะครับหรือเอาง่ายๆแปลว่าเดินทางนะครับฟา้าเคนเวียนะฟา้าเคนเวียร์ข้างหลังสุดเป็นเครื่องหมายคำถามฟราก็สายเขียนแสดงว่าเป็นคำถามนะครับฟ a าเ e n นเวียแปลว่าพวกเราเดินทางใช่ไหมนั่นเองเพราะมันเป็นยันไนฟ้าเกือบคำถามที่คุณดูในเว็บแปลว่าต้อง ตอบว่ายา o ดนายเป็นการเช็คข้อมูลครับอันนี้เช็คข้อมูลว่าหมอเกณฑ์อุ่มฟืนฟัวพรุ่งนี้ตอนตีห้าห้านาฬิกาใช่ไหมนะครับสีชมพูคือหมอเกณฑ์อุ่มฟืนฟัวนะครับหมายเลขห้าคือฟื้นฟัวคือนาฬิกานะครับโซ่อุ่มเป็นคำเชื่อมนะครับบอกนาฬิกาจะมีอุ่มเสมออุ่มแบบบลาอัวน,นะตีหนึ่งอุ่มไอ้อัวตีสองอ um ุ่มสว อัวบลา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 ไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึง12อัวแล้วค่อยกลับมาเป็น13ก็เป็น um Ein, อุมไออัวเหมือนเดิมนะครับหรืออุมไรซินอัวก็ได้นะครับโซ m o r g อเกนอุมฟื้นอัวนี้น,นับเป็นก้อนเวลาก้อนเดียวกัน m o r g เกนมีทั้งหมดเฟียอุนนอม้มันสิตุนมีทั้งหมด24ชั่วโมงนะครับเป็นก้อนที่ใหญ่กว่าอุ้มฟื้นัวเราก็จะน,นิยมเรียงหม้อเกินอวัยนาของขอมงมุมฟื้นฟัวนะครับก้อนที่โกรสก่อนข้อมูลที่ใหญ่กว่าแล้วค่อยตามมาดมลลที่เ็กงานะครับ พราะฉะนั้นสีมูจะได้เป็นมอขึ้นอุ้มฟื้นฟัวนั่นคือตำแหน่งที่3นับลงมาไปเลยนะเป็นโพซิชัลนัมเบอร์ตายนะครับหรือว่าอันเดนรทริทเทนโพซิชวลนั่นเองนะครับเป็นก้อนเวลานั่นเองเทมโพราเลอร์แอเกนซ์งนะครับบอกให้รู้ว่าวันฟ่ากันเวียพวกเราเดินทางเมื่อไหร่หรือว่าอุมวิฟิลอัวฟ่ากันเวียพวกเราออกเดินทางตอนกี่โมงนั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งก้อนสุดท้ายเลยคือนาขังฟูตนาเหมือนกับนาเบลินเมื่อสักครู่เลย nach, นาะนะจะมีลมเซฮาอยู่ นะนะนะครับจะไม่นักนะครับนะ nah, แล้วก็ฟรังต์ตัวคาตัวนี้ของคําว่าฟรังฟูดพยางค์แรกนะครับออกเสียงเป็นสระอาตัวนั้นเนื่องจากมีตัวสะกดเอ็นกับคาเบิ้ลตัวสะกด2ตัวนะครับหลังสระอาสระอาะก็จะออกเสียงสั้นนะครับ irt, กันสควอตส์กลายเป็นไม่หันากาศถ้าเทียบกับภาษาไทยนะครับก็จะเป็นฟรังต์ัตัวคาตัวนั้นออกเสียงขาดสะบันไม่เหมือนเซฮาเซฮาจะเป็นนะ ah, นะครับ หรือว่าหนังสือเป็นบุ๊กนะครับหรือคาว่าชั้นก็เป็นเอ๊ะอย่างเงี้ยลมจะค่อยๆหายไปไม่ขาดสะบันแต่ถ้าตัวค่าอย่างเช่นธนาคารบังค์ขาดเลย f ฟรงค์ Frank, ของคำว่า f ฟรง k ์ฟู t ก็ขาดสะบันเช่นเดียวกัน f ฟรงค์เราค่อยพูดว่าฟูร f u ฟู u r Fu. f ์ u, r Fu. f, u r, f u r t ก็ฟูแต่ลท้ทยดยลม t, แค่นั้นเอง f ฟรงค์ฟู t ์ตแฟรงค์ฟูร์ตนัชแฟรงค์ฟูนะครับ อโซสีเขียวทีนี้ลูกสอนชี้ขึ้นมาว่าขึ้นเสียงสูงเพราะมันเป็นไอ n น f ฟราเกอไอ j นะ e ย n f น a g ฟเป็นคำถามที่คณอนดูแวบฟราเกนนะครับต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นั่นเองนะครับทั้งประโยคก็จะได้เป็น f a าเ e n w วีย orgen um f f Uhr nach Frankfurt nach Frankfurt ครับเสียงขึ้นมาเป็นเสียงสูงนะครับอโก็จะได้เป็นเชนี้นครับประโยคที่หนึงเมืองของฉันชื่อว่าสตุ t ตการ์ พูดว่า m e i n e s t a d t h e i ß t Stuttgart ประโยคที่2พรุ่งนี้เรานั่งรถไฟไปเบอร์ลินนะครับไปกรุงเบอร์ลินได้ว่า Morgen fahren wir mit dem Zug nach Berlin Morgen fahren wir mit dem Zug nach Berlin นะครับลองไปฝึกซ้อมกันดูนะครับจังหวะประมาณนี้เลยจังหวะที่ดีจะนำมาสู่การที่พูดแล้วคน d e utsch คนเยอรมันจะเข้าใจเลดได้ง่ายที่สุดนะครับต่อไป ประโยคสุดท้ายประโยคที่สามนะครับฟาร์นว wir อร์ g e n u เกนอุ n มฟินฟ a n k f u น t f แฟรง n w ฟู m o r ฟาร์นว Uhr อร์ h f r a เกนอุ t มฟินฟอนัฟรงฟูอันนี้ก็เป็นประโยคคำถามน,นะครับขึ้นต้นด้วยเสิ่งสูงอ่าคราวนี้แถมนะครับแถมกูชอบแถมคำไหนที่ลงท้ายด้วยเอเทคนิคการกลืนคำนะครับอ่าคำแรกเลยที่เจอคือคาว่าพรุ่งนี้คือ m o ร์เกน มอเกนสามารถกลืนคำได้ยังต้องทำเป็น2จังหวะเหมือนเดิมนะครับก็คือมอเกนอันนี้คือมอแล้วก็เกนสองพยางสองจังหวะถ้าจะกลืนคำ A อตอนท้ายก็จะพูดว่ามอเกนมอเกนนะครับเรายังพูดเป็นเกนอยู่ในคอนะครับมอเกนบางคนอาจจะพูดกลืนก็ได้แต่ก็อยากจะให้เราทําความรู้สึกว่ามันคือเกนนะครับตามหลักการออกเสียงแล้วก็กลืนคำลงไปกลายเป็นมอเกนงนะครับมอเ ทีนี้ตำแหน่งที่สองฟาเรนก็กลืนคำได้เช่นเดียวกันนะครับคือลองท้ายด้วยเอก็จะได้เป็นฟาฟาเรนแต่เรนกลืนลงไปในคอเลยนะครับฟากลายเป็นมอร์ฟานเวียมอร์ฟาเวียข้อดีก็คือถ้าเรากลืนคำเวลาคนเยอรมันพูดแบบกลืนคำซึ่งอิมัลชาร์กในชีวิตประจำวันคนเยอรมันก็กลืนคำนะครับเหมือนกับคนไทยที่พูดไม่ได้เต็มคำเช่นนี้นั่นเองนะครับก็จะทำให้เราฟังคนเยอรมันได้ ลื่นไหลามากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีคนยามันคนไหนพูดว่า Morgen fahren wir mit dem z u g nach Berlin แบบชัดๆแบบนี้นะครับเขาจะกลืนคำเป็นเรื่องปกติโดยไม่ได้ตั้งใจหรือเรียกว่าอัตมาร์ติชนะครับเขาก็จะพูดของเขาแบบนั้นเลยนะครับตั้งแต่เด็ก Morgen fahren wir mit dem z u g nach Berlin เนี่ยครับคุกลืินคำว่า Morgen ตำำหนังที่หนึ่งกับคำว่า Fahren wir Fahren wir ยังเป็นสามจังหวะเหมือนเดิมระหว่างสองกับสามเป็น fahren เวียแต่ว่ากลืนคำพยางค์ที่สองได้เป็นฟาคัเวียเป็นต้นนะครับลองไปฝึกดูทีนี้ประโยคที่สามตร,ตรงไหนที่กลืนคำได้บ้างก็แน่นอนนะครับหมายเลขนึงนุ่มไอ้นะครับฟาคันเวียฟาคันเวียแล้วก็หมายเลขนึงคำแรกคือคำว่ามอร์มอร์นะครับมอร์อ um ุมฟินฟัวนัชแฟรงก์ฟูร์ตโซ ลองไปฝึกซ้อมกันดูนะครับออกเสียงภาษาดอยสนุกสนานจริงๆนะครับไม่ยากเลยถ้าเรารู้ว่าสระแต่ละตัวคืออะไรอย่างเช่นตัวที่หนึ่ง m a e n a นะครับคำว่าของฉัน a e เป็นสระไอหรือสระอ e, ีนะถ้ายังไม่แม่นบางคนอาจจะพูดว่ามีนะอย่างเงี G ้ยไกับ I I ไอคือ AE ส่วนถ้าถ้าสลับที่กันเป็น e a ก็จะเป็นสระอ e, ีนะครับ e กับ i นะครับ ต้องจำไม่ได้นะเป็นคู่กันตำแหน่งที่2ที่คําว่า Heist ก็มันก็คือสระไอเช่นเดียวกันสระไอนี่มีเยอะมากนะครับต้องจำไม่ได้นะครับนั่นคือเรื่องของสระ so, ลองทบทวนดูนะครับลองฟังดูแล้วก็ออกเสียงตามนะครับแล้วก็โฟกัสเรื่องของการแบ่งจังหวะนะครับครูทาเป็นสีไว้ให้แล้วนะครับสําหรับการฝึกซ้อมนะครับเราก็จะสามารถทําได้เช่นนี้นะครับมิน s t a ต t heist s t u t t g a า t ตามสีเลย m o r g e n f a ฟ r e n wir เ i t d ม m zug ู Nach Berlin. f a h r e นว i r ร o r g น n um 5 Uhr n น c h f r รง k ์ u r t So, ขอให้พวกเราสนุกสนานกับการเรียน,นภาษาดยตช์นะครับแล้วก็ fill e r f o l k นะครับขอให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน Auf Wiedersehen Tschüss